Thing I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
All my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็นครับใจเย็นครับยิงไปแบบนี้ใครเจ็บกันแน่นะฮะตอนนี้ สายบู๊ของเรากลับไปดูสายบู๊ของเราตอนนี้ ยังอยู่ดีมีสุขนะฮะเลือดก็ยังเท่าเดิมแต่โอ้โหครับผมบวกเสมอยิงไปแบบนี้โอ้โห ใจเย็นมาด้านหลังแบบนี้เอาไงครับเอาไง วางไอวอลไปก่อนแต่ตอนนี้เลือดคนที่เสียเปรียบโอ้โห เอาแล้วออกไปยังไงโอ้โห สายบู๊ของเราก็ออกมายิงเลยนะฮะ ตอดนั่นเองถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ เอาเลยล่ะน่าจะแบบว่าดูซ้ายดูขวานิดนึงเอ้ยจังหวะนี้ยิงไปแต่ยิงไม่โดนฮะมีการยิงโอ้โห เต็มเต็มเลยครับผมนะสายบู๊ของเราก็ตายไปแล้วนะฮะแต่วงก็บีบเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองเอาแล้วนะฮะวงบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ ออกไปได้แล้วจังหวะนี้ยิงไปไหมโอ้โหรับรองครับผมหัวเต็มเต็มนั่นครับผมเขาก็ได้เปรียบอยู่นะฮะตอนนี้ ยิงไปโอ้โหแต่ไม่โดนนะครับเขาก็ต้องเอาพยาชนะให้ได้แหละโอ้โห ยิงมาแบบนี้จะชนะได้ไหมเอาละนะครับผมเข้าไปไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะยิงไปยิงไปแบบนี้ ยิงไปยิงไปครับผมออกมาแบบนี้โอ้โหแต่ตอนนี้สายบู๊ของเราโดนยิงไปแล้วโอ้โหสุดท้ายเลยครับผมนะก็ เป็นผู้ชนะเหมือนเดิมครับผมเฮ้ยไม่เจอนะฮะตอนนี้สายบู๊ของเราก็บุกอย่างเดียวเลยบุกอย่างเดียว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีการยิงมาแบบนี้แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่โดนนั่นเอง โอ้ยโดนยิงไปนี่ครับผมนะ ในตอนนี้นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่กันในรอบที่เก้ากันแล้วนี่ครับผมนะโอ้คะแนนทั้งสองคนก็ยังสูสีกันอยู่นะครับโอ้โห ภาพเมื่อกี้ช่างเกิดขึ้นซะเร็วเหลือเกินนะฮะมองแทบจะไม่ทันเลยสายบู๊ของเราครับผมเอายังไงตอนนี้ออกมาไม่ได้แต่โดนยิงไปนะครับผมนะจังหวะนี้มีกะโอ้ โดนยิงไปนะครับผมนะแบบไม่รู้ตัวเลย มาอยู่รอบที่สิบกันแล้วนะครับผมนะทั้งสองคนก็ยังบุกกันแบบไม่เลิกลานะครับผมนะเหมือนกับการไปโกรธแค้นอะไรกันมาหรือเปล่านะ เอาเลยวิ่งขึ้นไปแบบนี้ครับผมสายบู๊ของเราก็ใช้เป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะแล้วก็ลูกซองนั่นเองแต่ว่าก็จิจะหนีไปไหนนั่นเออ จะหนีไปไหนนั่นเออนะฮะจะมีการใช้กลยุทธ์อะไรหรือเปล่านะครับผมนะตอนนี้นะฮะก็จิของเราก็อยู่ข้างบนนั่นเองมีการแบบว่าปิดทุกเส้นทางการเข้าออกของกรุงศรีอยุธยาเอาไว้นะฮะไม่ให้สายบู๊ขึ้นมานั่นเองขึ้นมาแบบนี้แล้วครับผมนะเฮ้ยยิงไปไหมโอ้แต่ไม่โดนนะฮะทั้งสองคนก็แบบว่าเออทักทายกันด้วยด้วยกระสุนปืนนิดหน่อยนะแต่ขึ้นมาแบบนี้แล้วโอ้โหโดนยิงไหมเป็นอะไรไหมเอ่ย เฮ้ยแต่ทั้งสองคนก็เจ็บเหมือนกันนะครับผมนะโอ้โหอุตส่าห์แบบปิดทางเข้าของอยุธยาเอาไว้นะครับผมนะแต่ว่ากรุงศรีถูกตีแตกไปแล้วนะฮะ เฮ้ยทั้งสองคนก็ประชันหน้ากันแล้วนะทุกคนเอาแล้วล่ะตอนนี้ สายบู๊ของเราก็บวกอย่างเดียวนะฮะเอาดี บวกอย่างเดียวนะฮะบวกอย่างเดียวโอ้ยสุดตอนนี้ทั้งสองคนนะครับผมนะก็เริ่มประชิดกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะเอาแล้วละยิงไปแบบนี้สายบูเขาจะอ่อนให้หรือเปล่านะฮะวันนี้จะเป็นวันที่แบบว่าก็จิเข้ามาทวงแบบว่าบัลลังก์คืนหรือเปล่านะหรือว่าจะต้องอับอายกลับไปนั่นเองแต่ไม่เป็นไรเนาะเขาสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็ แอบแอบมาด้านหลังนะทุกคนเห็นไหมมีการแอบแอบมาด้านหลังนี่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะฮะลงมาแบบนี้เฮ้ยโดนยิงไปแบบนี้โอ้โห มีการปิดเอาไว้นะฮะโอ้แต่ เข้ามาแบบนี้เข้ามาแบบนี้โอ้โดนยิงไปนะครับผมนะ มาถึงรอบที่สิบสองกันแล้วนะครับผมนะก็จีก็ยังลุ้นอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ย เออจะได้ไปต่อหรือว่าจะพอเพียงเท่านี้นั่นเองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสายบู๊ของเรานะได้ถึงหกแต้มด้วยกันแล้วนะครับผมนะเอาล่ะตอนนี้มีการปิดกรุงศรีอยุธยาเอาไว้นะฮะไม่ให้ใครมาตีแตกนั่นเองแต่ต้องดูอีกทีว่าสายบู๊จะเข้ามาได้หรือเปล่านะ สายบู๊ของเรา นี่ สายบู๊ของเราก็รู้หรือเปล่านะฮะว่าอยู่ข้างบนนะครับผมนะรู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่ข้างบน รู้ไหมเอ่ย หรือว่ารู้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ทำอะไรหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้สายบู๊ของเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับผมนะขึ้นมาแล้วเออโอ้โหโดนยิงไปแบบนี้มีการไปถอยตั้งหลักก่อนนะฮะถ้าเอาจริงๆถ้าแบบว่าพันยาสู้กันนี่ครับผมนะก็จีก็ต้องเป็นผู้ชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อาญาของสายบู๊เนี่ยค่อนข้างจะเหลือแค่กล่องเดียวนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้มาอีกเส้นทางหนึ่งแล้วนะฮะมีไหมอ่าเส้นทางนี้ถูกเปิดอยู่นะครับผมนะ ก็จีเขาจะรู้ตัวหรือเปล่ายิงไปแบบนี้โอ้ย ก็เอาเป็นว่าศึกครั้งนี้นะครับผมนะก็อตจิของเราก็พ่ายแพ้ไปเหมือนเดิมเองนะฮะสายบู๊ของเราก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะโอ้โหก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมันเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมนะ
It's the dream.